อายกาเงาลยนะคอมพิวเตอร์สัตัวเนอูคอมพิวเตอร์นะฮังเอจีตองถานม่ราเอะข้อมูลอยู่หันเบูดาโปรแกรมอยู่จินารูคอมพิวเตอร์แบบตงถานกเฮเบียอ่ะหาอุตุอินุหงเรอโปรแกรมฮังเงอจีอะดืหันเอมืออยู่จนารูอะดนผู้คม่แมเอิจนารูอะดอาอุตุอินุเบออะดัเบตีเบสวาลงาเลยุกทางงาเรอะอ่ดูอาอุตุอินุอุตุอินุตีเบสวเราถาือวกันในีตีอะกันิงงานเลยหนึง นึกมาล้าจอืออีฮนาหีตีล้อย่างงี้ดูนึกเหนื่นึพอแนจะอือพขาแน่นึหนักพอแนหยีตียาลงาเราเองีดูนึกเนื่นึกดุถอแไอนายีดูจิตสำนึกและไอ้งานีตดูเราเองน้าเฮออยุอไรก็งานเงอมาเงอะปีแราก็ก็อยู่จินาลุช้ามาเชเรแห่ฮือกานโคโลชชินแนงคลุกมือกัจิตยังไ นึ่งหนานดีแล้วน่งจิตไต้สำนึกและงานี่ดูนึ่งหนา h n กาอยูงานไหนยิ่งดูขับตีล่เอยู่จีน่ลุดล้มมือจีเอมามือจีบเอ็อัดฮนอายุผู้คนเลอดฮน่ยุโมคเลยอัอฮอัอมาอาเนอายุชูเน่หลาลาเน่แเฮียมยัติปะ นึหนาแบสฮัดดทังะดิมะนึกหนาแบสฮัดดอังเนนึื่งหนื่เท้ากับ <for> เาปลานะนะอาจจะช้ก็อเดือนเนีชยชทางยูฮัติจะพ่านนูเจลีแลยู่ัที่จพนกำเนแลเงื่อนาอยนีดีเราเองตัดสินใจและงานรานึกเหนนึดูเหตุผลหลักการเหตุผลงานรานึเหนอยนึดู anywhere. เช้เามาเช้าเง่อนมาเงื่อและเขาก็ฮินเฮินาะรเชเปอร์เซนต์อยู่แต่งานจี คนนึ่นึ่หนาละคือออยู่ภาในผู้อมอ好อย่านเจ้อทาอนึ่งหนาละคืเนื้ทาจอกอยูอวัเชเปอร์เซอคน่อยู่งานจีอมอให้มีเงยอาอยาแอหนาโยฮ่ายนโงแรย่ชินึกเขเจ้เผลล่ะหลักการหลายเช้ามาเช้าหลักเลยเธอเธอน้าเช้เปเซอยู่แต่งาอหาดีอยู่แต่เดี๋ยวห เอ้คน en fait hey, ีอ oh ยู่ภานในผู้นพขาเอนดลคือเอ็งคือมัีแล้วนะโอยเช่ปุ๊เกคนนอยู่นะอไรกันให้มีเนวฮือรู้ือก็หือก็ก็อางอายตั้เลงานเลยนะอันนีหาจำมปแม่มาเลยอันี้หาหนุ่แนวออีนี่เดรอเอ มันแกพากจะงดูแมาเอพากจะอดูแมาจังพากจะขจังด uh hm ูเจ uh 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 ah ้าแทยังงอ่ะิามันเหลือกัน咯อ่จีมีแนวหอ่ะติหาหนึ่งน <g> mm ั่าคุย<ま>ช<す>้าด a l t o g e t h ยูดูล่างอ่มีแนวให้ยู่เจ้าสองอ่ะตหานึ่งมีแนวความเมียโอ่ะติหาสามหนึ่งมาลนหนนวความเมียโอ่ะติหาสามมันมึงจะก็่อให้ดอมแนว่ะอ่ะติหาในดอมแนวอืเธอ

còn mẹ sắp mẹ nếu có gì mẹ em nói mà mưa có gì mẹ mẹ thì bà dám về cho mẹ nà dám về em nà già từ mà mưa gì mẹ mẹ thì bà nhớ thấy chứ mà chị này, yếu, leja, em này ở đây nào từ già như gà cho đấy ạ lê, ừ, chỉ lên nào nói gà bị nè có yêu nè rồi họ nè chỉ làm cái là na mà mới chỉ ai bên đó na nó tông cái ga nó lại lên nó chỉ cả chợ là người chỉ là tụi em để con nè gạo bình nè hương nè hương do để để bơ cam này cái mà là khối chỉ tai sầm là khối dùng mùng chì đỏ luôn chỉ chôn cỏ con người chì con mẹ ai yêu ngoài mà phơi nhưng mà phơi nè cho người mỏ nương mà ăn bả tam nè เมื่อพอดีเลี้ยงเหรเด็กชพอดีเลีงเม่เฮอเลียคนยังเจงเอ้อเงาเด้งน่ะมามือจิตได้ยอนองในถานมีเนอโเฮ่มีเนอ่ายยู่ฮ่าหนึ่งนี่เนอยู่ฮายยฮายโอซั่น้เนยู่ฮายยฮามันยังยัโอเลงาตองการมายนอนึมาผิดแทสวนง่ะเฮ่มีเนอยมาหน่งอยู่มบินเนอเนอเดกชักพอดีเจ็นเจ้าหลงเนอเปนเจ้างหอเอมาออกง่ thì gà nạp phát lên nhà nó họ ai làm gì nữa nhà chủ nhà này yà, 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 nhà nhà chỉ cho con bà chị bị nhà mọi nhà như để này em mọi già nương mà nương nã là khứ dùng gì bị yếu thảo Thì mình nè à, cho gia gì cho con ông đứa này cho chết thảo già đứa bây giờ mới đó này hứa ai làm à, yam, à này, tí và gần này tự bây giờ đang chuyển nhà lên à già để lấy nên là sĩ cơ này, hơi yếu khám về già về 누나 러 허요 무허 사돈애지 요 무허 사돈애 에 관리 파무 이도 그거 허 사돈애 파무 제티 아 그티가나 이도 티코 내 수코 거니 요 무제제제 아 지금이나 자퇴 대도리나 사파로 피우더니러 아 비하 요 무제 떠뭐 내나 요 무제 아요 만년러 훈년 은 탕아 요인이래 น่าะหาขาาน้มติปานาเฮเล็ก็อุงานาอานี้ดูจายุนีงีิแล้วละเอยุ่นีงาทมเนี่อามาดากาติเห็บมาพิ้ติหปัวแล้วล่เอไม่เนี่ยมียาติปานาจายุ่นี่เงียน่อพียบอในบิดจาอย่าละมงนนาอย่าเขาในบิดจาหลล้ะอยนี้เดี๋ยวเอเซอรอเยุมานม่เออุจิม่ออพียบบอนโจอย่าเขาชวนจรอเออดีตเขาไม่สีนาเงียรอบบอเดี๋จะต้องเนมฉี

นึงหนักเราก็แบบอาจจะาดด้วนี่แหลตการในเียนที่ป่ินอีอ่างนี้ด้วยเธอะม่แน่อีนอย่หายู่อหายที่ปู่น้าเขาเซอีนออดีหางแบบอะกรีต้อเนอูดีแล้วเอีะนี้ดูอดีตจังเน่ยยมุจิต้องพังอ่ะอกูจีมันมุจิเลอละอ่ขันยต้าจอจะส่งมาอะลอีก